กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเล่าไปหลอนไป รายการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกจากทุกแหล่งมาประมวลเป็นคลังแห่งความหลอน ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันครับ กับช่วง เล่าสาระหลอน สำหรับวันนี้เราได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับโรงหนังที่เขาว่ากันว่า โรงหนัง ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้เข้าไปรับชมภาพยนตร์ เพื่อรับเอาความบันเทิงอยู่นั้น เชื่อไหมครับว่า เกือบทุกโรงมักจะมีการเว้นที่ว่างเอาไว้ตลอด และยิ่งหลอนเข้าไปอีก เมื่อได้รู้ว่าบริเวณที่นั่งที่ถูกเว้นว่างเอาไว้นั้น ถูกเว้นไว้ให้เจ้าที่ นั่งรับชมภาพยนตร์กับพวกท่านด้วย ก่อนไปรับชมและรับฟังเรื่องหลอนๆของเราในวันนี้ อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนใหม่ๆ ที่พวกเราได้เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยน่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆมีการลือกันเรื่องที่นั่งที่ถูกเว้นว่างเอาไว้ในโรงหนัง จนมีเจ้าของกระทู้พันทิปท่านหนึ่งมาตั้งกระทู้ถามว่า ทำไมโรงหนังต้องเว้นว่างไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ที่ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็ตอบว่า ถูกเว้นเอาไว้ให้เจ้าที่ที่อยู่ประจำโรงหนังนั้นๆ บ้างก็ตอบว่า ถูกเว้นเอาไว้ให้พนักงานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสวัสดิการจากทางโรงหนัง ส่วนเหตุการณ์หลอนๆที่มีคนมาตอบกระทู้ดังกล่าวไว้ก็พอมีบ้าง เจ้าของกระทู้ท่านหนึ่งตอบว่า หูตาสว่างขึ้นมาทันทีเมื่อได้เปิดอ่านกระทู้ดังกล่าว เธอเล่าว่า สมัยที่ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย เธอไปดูหนังที่โรงหนังชื่อดังแห่งหนึ่งย่านงามวงวานอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอจะไปได้แค่ช่วงเช้าเนื่องจากมีเรียนต่อ ซึ่งเธอก็ไม่เคยได้สังเกตว่า มีคนจองที่นั่งจุดไหนบ้างเวลาที่ไปซื้อตั๋ว แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องลุกออกจากโรงหนังทั้งๆที่หนังเพิ่งเริ่มฉายได้ไม่ถึงสิบนาที เช้าวันนั้นมีเพียงหนังผี สามดี เรื่องหนึ่ง ที่เธอสามารถดูได้ด้วยช่วงเวลาที่หนังเข้าฉายประกอบกับตอนนั้นหนังเรื่องอื่นๆที่เข้าโรงเธอก็ดูไปหมดแล้ว ทำให้เรื่องนี้เป็นตัวเลือกสุดท้ายในการฆ่าเวลาก่อนที่เธอจะต้องไปเข้าเรียน ปกติเวลาไปซื้อตั๋วหนัง เจ้าของกระทู้ท่านนี้จะดูก่อนเสมอว่าโรงนั้นๆมีคนจองหรือยัง ถ้ายังไม่มีคนจอง ก็จะไม่กล้าเสี่ยงไปจองคนแรก เพราะไม่อยากไปนั่งคนเดียวในโรงหนัง ดังนั้น เธอจึงมักรอให้ใกล้ถึงเวลาที่หนังเข้าฉาย ถึงจะมาซื้อตั๋วอีกที เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ไม่ต้องนั่งดูหนังคนเดียว และแล้ว พอเจ้าของกระทู้ท่านนี้ได้เดินไปซื้อตั๋วหนังผีเรื่องดังกล่าว ก็ต้องรู้สึกใจชื้น เพราะเมื่อมองไปที่จอคอมพิวเตอร์ของพนักงาน มันแสดงให้เห็นว่ามีคนที่เข้ามาจองที่นั่งบริเวณริมสุดขวามือไปแล้ว สี่ถึงห้า ที่ติดกัน แม้ในใจขนาดนั้นจะคิดว่า ในโรงว่างขนาดนี้ ทำไมมันไม่มาจองตรงกลางๆกันวะ ก่อนที่เจ้าของกระทู้ท่านนี้จะตัดสินใจจองที่นั่งตรงกลาง แถวเดียวกับที่มีการจองที่นั่งเอาไว้ และแล้วพอใกล้เวลาหนังเข้าฉาย เธอก็เจอกับคู่รักสองคน นั่งอยู่หน้าโรงที่เธอกำลังจะต้องเข้าไป เธอก็ยิ่งใจชื้นขึ้นมาอีกหน่อยว่า อย่างน้อยก็มีคนมาแล้วสองคน แต่หารู้ไหมว่าเขาไม่ได้ดูหนังเรื่องเดียวกับเจ้าของกระทู้ท่านนี้ ก่อนที่เจ้าของกระทู้ท่านนี้จะตัดสินใจเดินเข้าไปภายในโรงหนังก่อนเวลาที่หนังจะเริ่มฉายสักหน่อย ตอนนั้นบรรยากาศภายในโรงมืดสนิทและเงียบมาก ใช่แล้วครับ ในโรงหนังมีเธออยู่เพียงคนเดียว เธอรอจนหนังตัวอย่างเล่นไปได้สักประมาณสิบนาที หันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลัง ก็ยังไม่เห็นใครเดินเข้ามา รอจนเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้น ก็ยังไม่มีคนเดินเข้ามาแต่อย่างใด จนกระทั่งหนังเล่นไปได้สักประมาณเกือบห้านาที เธอก็พูดในใจขึ้นมาว่า เป็นการดูหนังผีที่ได้อรรถรสมากที่สุดในชีวิตของเธอ ท้ายที่สุดแล้ว เธอทนไม่ไหวครับ เธอกลัวมาก รีบวิ่งออกมานอกโรงจนพบเจอกับพนักงาน ก่อนจะถามเขาว่า พี่คะ โรงหนังนี้มีคนดูกี่คนคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตอบกลับมาว่า มีคนดูคนเดียว นั่นก็คือเจ้าของกระทู้นั่นเอง แล้วไอ้ที่จองไว้สี่ห้าที่นั่นล่ะ มันคืออะไร ตอนแรกก็เข้าใจมาตลอด ว่าการเว้นว่างที่เอาไว้นั้น ทางโรงหนังกลัวจะไม่มีคนมาจอง เพราะคนดูน้อย ก็เลยสุ่มๆที่นั่งเอาไว้ ให้เหมือนมีคนอื่นมาดูด้วย จนกระทั่งได้มาอ่านกระทู้ดังกล่าว หลังจากที่พวกเราได้ไล่อ่านกระทู้ที่มีความเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ ก็ได้มีการกล่าวถึงความเชื่อในเรื่องตัวเลขของจำนวนที่นั่งที่ถูกเว้นว่างเอาไว้ และเมื่อเราลองค้นหาข้อมูลดู ก็พบว่าเลขมงคลและเลขอัปมงคลตามตำราจีน ได้ให้ความหมายเอาไว้ว่า เลขสี่หมายถึงความตาย ส่วนเลขห้าหมายถึงตัวเรา ซึ่งก็อาจจะตีความได้ว่า การเว้นไว้สี่ที่นั้น คือการเว้นไว้ให้สำหรับคนที่ตายไปแล้ว แต่เลขสี่ก็ไม่ได้หมายถึงแต่เรื่องอัปมงคลเพียงเรื่องเดียว เพราะเมื่อนำมารวมกับตัวเลขอื่นแล้ว ก็อาจให้ความหมายที่แตกต่างกันออกไป อาทิเช่น เลขสี่ที่หมายถึงตาย กับเลขแปดที่หมายถึงรวย เมื่อรวมกันแล้วกลับให้ความหมายที่เป็นมงคล ซึ่งแปลว่า รวยจะตาย ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ถูกแยกออกเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายที่พูดถึงเรื่องความเชื่อทางธุรกิจ กับฝ่ายที่พูดถึงเรื่องสวัสดิการและการสำรองที่นั่งของโรงหนัง จนกระทั่งภายหลังต่อมาก็ได้มีเจ้าหน้าที่ประจำโรงหนังออกมาชี้แจงต่อลูกค้าทุกท่านว่า ที่นั่งที่โรงภาพยนตร์ได้เว้นไว้และห้ามซื้อหรือจำหน่ายให้กับลูกค้านั้น ถูกจัดไว้เป็นที่นั่งสำรอง เพื่อเกิดกรณีฉุกเฉินสำหรับลูกค้าอื่นๆที่เจอเหตุการณ์เช่น น้ำแอร์หยด น้ำหก ที่นั่งชำรุด เป็นต้น ซึ่งจากคำชี้แจงดังกล่าว ก็สามารถไขข้อข้องใจและสร้างความสบายใจให้กับลูกค้าได้ในระดับหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น ส่วนตัวผมเองก็มองว่า ประการแรกเลย ที่นั่งในโรงหนังที่มีการเว้นว่างเพื่อสำรองไว้สำหรับลูกค้ากรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ย่อมแสดงให้เห็นถึงความมีมาตรฐานของโรงหนังนั้นๆได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อมองอีกมุมหนึ่ง ในฝั่งของด้านความเชื่อแล้ว การประกอบธุรกิจประเภทต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีเรื่องความเชื่อมาประกอบทั้งนั้น อาจเพื่อความสบายใจของเจ้าของกิจการเอง หรืออาจเพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบธุรกิจ อย่างเช่นเรื่องที่เราได้นำมาเล่าในวันนี้ เจ้าของกิจการอาจทำเพื่อเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางในสถานที่นั้นๆก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่นั่งที่ถูกเว้นว่างในโรงหนัง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นหรือแชร์เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในโรงหนังที่ท่านผู้ชมได้ไปพบเจอมา ไว้ให้พวกเราและเพื่อนๆ โดยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะประทับใจกับเรื่องราวที่เราได้นำมาเสนอในวันนี้ ขอบคุณครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ